Good morning.
มาก่อนครูทุกชั่วโมงเลยนะ หัวข้อรายงานนะคะ ก็จับคู่กันสองคนนะ แล้วก็เลือกหัวข้อภายใต้เนี่ย เอ อี สองศูนย์หนึ่งห้า แล้วก็ส่งในอีก สี่ สัปดาห์ข้างหน้าทำเป็นคู่นะคะ เอามาทำอะไรป่านเนี้ย จะมาช่วยเขาเก็บห้องเหรอ
โอ้โทษโทษครับอาจารย์
นี่เพิ่งพูดเรื่องหัวข้อ final จบไปนะ ไปไปตามมากับเพื่อนกันแล้วกัน ที่คุณอย่ามาทำเล่นๆอย่างนี้นะคะแนนคุณก็ล่อแร่เต็มทีอยู่ละ ไปไปรีบจับคู่กับเพื่อนซะ ใครยังไม่มีคู่บ้างคะ อ้าวแล้วนี่ไม่มีใครคิดจะเป็นคู่กับเป็นไทยเลยเหรอ ไอ้พวกคุณนี่จริงๆเลยนะ มันไม่ดูแลเขาบ้าง นักเรียนต่างชาติเนี่ยเขาอุตส่าห์มาแลกเปลี่ยนแทนที่จะเก็บเกี่ยวความรู้ประสบการณ์จากเขาอ่ะ เฮ้ย งั้นคุณไปคู่กับเขากันแล้วกันไป
งานกู เอ่อ hello I am เจ๋ง we buddy buddy you know we buddy teacher สั่งงานอะไร what
พูดภาษาไทยเหอะ ภาษาอังกฤษนะเราฟังไม่รู้เรื่องเลย
อ้าวพูดไทยได้ด้วยเหรอวะ พูดเก่งเลยนะเนี่ยทำไมพูดได้อะ
ก็เราเป็นนักเรียนแลกเปลี่ยน มาแลกเปลี่ยนที่ประเทศไทยอ่ะ ก็ต้องเรียนรู้ภาษาไทยมาก่อนดิ
อ๋อ
แล้วงานที่ครู
เอ้ยเอ้ยเดี๋ยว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 งานเนี้ยเอาไว้ก่อนค่อยคุยกันนะ ไปละ งานไว้ก่อน เอา ไปดิไปดิ
เออเจอกันหน่อย
ฮัลโหล
เจ๋งห้าโมงเย็นเจอที่โต๊ะไม้คณะนะอย่ามาสายล่ะแค่นี้นะ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวนี่ใครวะเนี่ย
ผู้ทำงานของนายไง
อ้าว วันนี้เจอกันทำไมวะเนี่ย แล้วเบอร์เรานี่เอามาจากไหนอะ
ขอเบอร์มาจากครูแล้วเจอกันพอเราต้องทำงานให้เสร็จ
เฮ้ยแต่งานมาส่งสิ้นเทอมนะเว้ย
ไม่ทำตอนนี้ได้ออกมาดีได้ไงคนอื่นเขาเริ่มทำกันแล้วแล้วเจอกัน ครูให้พวกเราหาข้อมูลที่เราเองสนใจอ่ะ เกี่ยวกับประเทศอาเซียนทั้งสิบประเทศและเรียบเรียงออกมาเป็นเล่มอ่ะ
นายเป็นคน Philippines ใช่ปะ
อืม ครูให้เอาออกไปพูดหน้าห้องด้วยนะ พูดให้เพื่อนเข้าใจง่ายที่สุด แล้วก็ให้สนุกที่สุดอ่ะ
แล้วทำไมชื่อเป็นไทยวะ
จริงๆเราอ่ะชื่อไมค์ แต่ว่าครูอ่ะเปลี่ยนชื่อให้ชื่อเป็นไทยจะได้เข้ากับคนไทยอ่ะ เราว่านะส่วนเนี้ยเราทำเอง นายลองทำส่วนนี้ดูแล้วกัน
ตอนนี้คิดถึงบ้านบ้างปะเนี่ย
อืมก็มีบ้างอ่ะ เฮ้ย ตั้งใจหน่อยดิ
โอเคโอเค
เราอ่ะสนใจเรื่องนี้มากที่เรามาเป็นนักเรียนแลกเปลี่ยนอ่ะเพราะเราอยากรู้เรื่องราวของเพื่อนๆอาเซียน พอครูให้หัวข้อนี้มา เราเห็นว่ามันน่าสนสนุกดีอ่ะ แต่เรายังไม่รู้เลยจะเริ่มตรงไหนจะทำไงดี
ก็ห้องสมุดไง
ใครๆเขาอยากเข้าห้องสมุดกันทั้งนั้นแหละ เชื่อดิ ข้อมูลที่ได้มา มันจะเหมือนเหมือนกัน ของเราอ่ะมันต้องล้ำมันต้องแรง มันต้องแซงกว่าใครเว้ย ถ้าเราอยากรู้จักอะไรอ่ะ เราก็ต้องคุยกับอันนั้น ถ้าเราอยากรู้จักอาเซียนเนี่ย เราก็ต้องคุยกับคนอาเซียน
แล้วเราก็คุยกับคนอาเซียนดิวะ
ยังไงอ่ะ
เชื่อเราเราอะเจ๋งสุดละ เด็กเรียนเนี่ยคุณเป็นไทยเนี่ยไม่น่าจะเข้าใจอะไรยากเลยนะนี่ดู แฟนเพจเนี่ยมีคนอาเซียนกดไลค์ตั้งหลายคนนี่แหละช่องทางชั้นยอดที่จะคุยกับคนอาเซียน
เออฮะ ไม่น่าเชื่อว่านายจะพึ่งได้นะเนี่ย
โอ้โหแน่นอนอยู่แล้วว่ะ เอ๊ะ นี่ชมหรือว่าด่ากันวะ
เฮ้ย งั้นเราเริ่มจากการทักทายกันหน่อยดีกว่า
เฮ้ยมีคนตอบมาแล้วว่ะ
เฮ้ย เร็วเว้ย เฮ้ยมาอีกแล้ว เฮ้ยนี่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 ภาษาตากะล็อกบ้านเราเว้ย
อืม โหบอกแล้วเจ๋งเจ๋งนี่เห็นป่ะ
โอ้ เออเออเชื่อเชื่อ
<laughs>